มันกะมีเหตุที่แบบเฮ็ดให้มันมองได้สองมุมทุกคน เหตุที่น้องลี่เจอหั้นนะ มองได้สองมุม น้องลี่ก็เลยขอ สบายดี สบายดี สวัสดี PFC เบิดทุกคนเด้อ ทุกคน ตอนนี้น้องลี่อยู่พระธาตุหล้าหนองเนาะทุกคนเนาะ หรือว่าหลายๆ คนฮู้กัน เอิ้นว่าพระธาตุกลางน้ำเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยน้องลี่สิพากันลงไปหั้นทุกคน เบิ่งแม ค่าเรือทุกคน ค่าเหมาเรือแม่น 200 บาทเนาะ หรือว่าถ้าเฮามาหลายคนนี่นะ แชร์กันก็ได้ ถึงแม้สิบ่ฮู้จักกันก็ได้ทุกคน หรือว่าเฮาสิเหมาไปเองเลยก็ได้เด้อทุกคนเด้อเนาะ แล้วเพิ่นก็สิมีดอกไม้ให้พร้อม 100 บาทเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจักหน่อยน้องลี่จึงสิลงไป เดี๋ยวสิไปอันไหว้อยู่เทิงพุ้นก่อนเนาะ ไป น้องลี่เห็นหลายๆ คนมาไหว้กันทุกคน เพิ่นบอกว่าแต่กี้หั้น อันพระธาตุนี่นะ กะตั้งอยู่แบบนี้แหละทุกคน ตั้งอยู่แบบนี้แหละ แต่ว่าเวลาผ่านไปแล้วกะแบบดินเจื่อนว่าเลยอีหยัง อันนี้กะบ่ฮู้แน่ชัดเด้อทุกคนเด้อ เบิ่งแม พู้น พู้นทุกคน หลายคนก็มาบูชาเนาะทุกคนเนาะ มาขอพร หลังจากที่พระธาตุเพิ่นจมลงไปอยู่ในน้ำหั้น ละกะเพิ่นได้สร้างจำลอง พระธาตุจำลองขึ้นมาอยู่แคมริมโขงนี่ทุกคน แล้วกะเหลียวไปด้านนั้นกะสิเห็นฝั่งลาวเลยทุกคน เห็นแบบใกล้กันขนาดเลยทุกคน เบิ่งแม อยู่พุ้นเพิ่นจกหินจกทราย รถเที่ยวก็ยังเห็นอยู่นะ เบิ่งแม บ่ฮู้ว่าอยู่แถวใด น่าจะเป็นแถวอันดงโพนแห่บ่เนาะ บ่แน่ใจคือกัน เหลียวไปทางพุ้นก็สิเป็นขัวมิตรภาพทุกคน อยู่ใกล้ๆ พุ้นเนาะ หน้ายามนี้น้ำของแฮงขนาดเลยทุกคน อยู่กลางดอนนะ เห็นขี้ทรายเนาะ ไป เดี๋ยวขึ้นไปทางวัดก่อน นี่ทุกคน พระธาตุหล้าหนองเนาะ เพิ่นเอิ้นพระธาตุหล้าหนอง เป็นพระธาตุจำลองขึ้นมาจากพระธาตุที่จมอยู่ในหั้น เพิ่นว่ามีการดำลงไปสำรวจทุกคนเนาะ ก่อนที่สิสร้างพระธาตุนี้ขึ้นมา อันนี้น้องลี่กะได้ยินคำที่เพิ่นเล่าต่อกันมาเด้อทุกคน น้องลี่กะบ่ได้ฮู้ข้อมูลแน่ชัด หรือว่าถ้า FC ผู้ใดที่ฮู้ข้อมูล สามารถมาคอมเมนต์แชร์กันได้เด้อทุกคน
ด้วย พอแล้ว
ตอนนี้กำลังสิลงไปไหว้พระธาตุอยู่กลางน้ำทุกคน ขี่เรือไปเพิ่นว่ากรุ๊ปละ 100 ว่าซั่น กรุ๊ปละ 100 แม่นหมายความว่าจั่งใด โอ้ย ลุงลี่ซื้อเอาเอี้ยนไปปล่อยทุกคน ปลาไหล บ่ฮู้ว่าสิเมาเรือบ่ทุกคน บ่เคยขี่เฮือแบบนี้จักเทื่อ
มาไหว้พระธาตุเหรอลูก มาด้วยกันไหม มาด้วยกันใช่ไหม เชิญนี่มานะครับ
มีหอยมีปลาไหล เราต้องไหว้ยึดเลย
ครับเชิญนะครับ
เราไม่ได้ปล่อยในเรือเหรอ
ไปปล่อย
อยากไปปล่อยเรือก็ได้ครับ
เอาไปปล่อยในเรือดีกว่าจะได้วิวดี
ดี ครับ
ต้องใส่ชูชีพอะไรไหม
มีครับนี่
ลงเรือทางนี้ครับ
ปล่อยก็ได้ครับ
ลงเรือด้วยหน่อยครับ
ขอถ่ายภาพก่อนนะ
ได้ครับได้ครับปล่อยเลย
ขึ้นเรือเลยใช่ไหมคะ
เอาลงเรือนี่ก็ได้ครับ
อันนี้ปล่อยที่ไหนคะ
ไปกลับมาค่อยมาถ่าย
เราตอนนี้เขาตัวนี้ปล่อยนี่ครับเพราะว่าปลาไหลก็หอนมันจะไม่มีปลาดุกปลาอะไร
ต้องปล่อยในน้ำเลย
ได้อยู่
อันนี้ปล่อยที่นี่ใช่ไหม
ครับเดี๋ยวจะลงเรือด้วยใช่ไหมเราค่อยขึ้นมาปล่อยก็ได้
ไปมา
ฮะเรือเราออกไปเที่ยวนะครับเที่ยวละ200เรามีดอกไม้
ก็คือหนูเนี่ยก็คือเหมาสองคนเนี่ยก็คือคนละ100ใช่ไหม
เราไปด้วยกันใช่ไหมนี่
ใช่
เอาก็แชร์กัน
ใช่ไง200
แต่เราเอาต้องมีดอกไม้เข้าไปโปรยนะครับ
เอาดอกไม้
ไปไหว้พระธาตุนะครับ
ดอกไม้นี่ก็
เราจะไปเฉยไม่ได้มันมีดอกไม้พานละ100มีผ้าไปห่อด้วยครับ ผ้ามี5 เมตรกับ9 เมตรคือนั้น100เขียนชื่อนามสกุลของครอบครัว ไปถวายเราแชร์กันก็ได้ถ้าเราจะทำด้วยกัน
เป็นไรค่ะ
มี5 เมตรกับ9 เมตร
มา ถือไว้รอแม่
อันนี้ ค่าดอกไม้กับค่าเรือ
เดี๋ยว
ดอกไม้
ตอนนี้กำลังมาไหว้พระธาตุกลางน้ำเลยทุกคนเนาะ ขี่เรือมาคน เหมาเรือมา200แต่ว่าถ้ามีคนมาหลายคนกะ แชร์กันได้เนาะ ขี่เรือมาแต่ฝั่งนั้นคุณนะทุกคน ก็คือมีหลาย ที่ว่าจะไหนมีหลายเจ้าเนาะ สามารถขี่ เจ้าใดก็ได้ เอามา ตอนนี้มันจึงแจ้ง บ่แจ้งเนาะ โอ้ เด้ เห็นทุกคนเบิ่งไกลๆ มาหนองคายแต่ละเทื่อก็บ่ได้มาจักเทื่อ เดี๋ยวสิมาปล่อยปลาไหลก่อนทุกคน โอ้ ปลาหลายเด้แถวนี้นะ ปลาดุก เอี้ยน อีหยังก็หลายเนาะ ปล่อยปลาไหล ปล่อยปลาไหลสี่โต เอาบุญนำกันเด้อ FC โอ้ แม่ ปลานะ ปลาค่อ โอ้ ปลาหลายเด้ โอ้ เบิ่งแม่ เบิ่งแม่ โอ้ ปลา ตัวปลานะ เบิ่งแม่ มันอยู่ตามซอกหินพี้นะ เบิ่งแม่ บักหลายๆ นี่ นี่ ปลา ไป แถวนี้เป็นบ่อนส้มป่อยเนาะ ปลาหลาย โอ้ ฮ้อนขนาดทุกคน ทุกคน ตอนนี้น้องลี่กลับมาที่พักก่อนเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าแดดฮ้อนแฮง ถ้าสิเว้าอยู่หั้นก็คือแบบเกรงใจคนซี้นะเนาะ เพราะว่าหลายคนกะกำลังมาขอพรขอหยังอยู่ น้องลี่ก็เลยบ่อยากรบกวน ขอมาเว้าให้ฟังอยู่ที่พักก่อนเนาะ แล้วหลังจากที่ถ่ายคลิปนี้แล้ว น้องลี่ก็จะไปเบิ่งนางรำเพิ่นรำแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวน้องลี่สิมาอ่านประวัติคร่าวๆให้ฟัง แล้วก็สิมาเล่าความรู้สึกที่ได้เจอตอนที่ไปไหว้พระธาตุกลางน้ำเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นบอกว่าพระธาตุหนองคาย พระธาตุกลางน้ำ หรือพระธาตุหล้าหนอง หล้าหนอง อันนี้น้องลี่ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าหากสำเนียงหรืออีหยังอ่านบ่ถูกก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ เป็นดีเจที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุโบราณมานานหลายร้อยปี เดิมดีเจอยู่บนฝั่งริมน้ำในเขตวัดพระธาตุหนองคาย ปี พ.ศ. 2390 ถูกกระแสน้ำกัดเซาะ จึงอยู่กลางลำน้ำโขง ห่างจากฝั่งประมาณ 200 เมตร ดังเช่นปัจจุบันจะได้เห็นชัดเจนในช่วงฤดูแล้ง นั่นก็คือช่วงนี้แหละทุกคน ภายในองค์พระธาตุประดิษฐานพระบรมธาตุฝ่าพระบาทเก้าพระองค์ ตามตำนานอุรังคธาตุ จากการสำรวจใต้น้ำของหน่วยโบราณคดี 7 พบว่าองค์พระธาตุมีฐานกว้างด้านละ 17.2 เมตร ย่อมุมที่ฐานและมีความสูง 28.5 เมตร หักออกเป็นสามท่อน สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในราวพุทธ อันนี้น้องลี่บ่แน่ใจว่าอ่านว่าจั่งใด ขออนุญาตข้ามแล้วกันทุกคน ที่ 20 หา 22 เนื่องจากมีรูปคล้ายพระธาตุบังพวน ปัจจุบันได้มีการสร้างพระธาตุหล้าหนอง หรือพระธาตุกลางน้ำจำลอง จำลองก็คือพระธาตุที่อันตั้งอยู่บนปัจจุบันนี้เนาะ ขึ้นไว้บนฝั่งเพื่อเสริมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ รัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระ อ่านบ่ได้ทุกคน เพราะว่าเป็นศัพท์ที่แบบเพิ่นใช้ทางการนั่นนะ น้องลี่อ่านบ่ได้เด้อ น้องลี่ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ทุกคน คร่าวๆ ก็ประมาณนี้แหละเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้แหละทุกคน น้องลี่อ่านบ่ได้เนาะ เพราะว่าเป็นศัพท์ที่แบบทางการหน่อยนึงเนาะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อเนาะ เดี๋ยวน้องลี่สิมาเล่าให้ฟังบัดนี้ ความอันที่น้องลี่ไปมื้อนี้ทุกคน ด้วยความที่ไปตอนบ่ายเนาะ ตอนบ่ายเลยแหละทุกคน น้องลี่ก็ไป ตั้งใจว่าสิไปถ่ายคลิปคักๆ มาฝาก FC เนาะ ไปแล้วน้องลี่ก็ได้ซื้อปลาไหลไปปล่อยเนาะทุกคนเนาะ ตอนแรกน้องลี่ว่าสิไปไหว้ก่อนแล้วจึงสิอันไปปล่อย แต่พอดีน้องลี่บ่ได้เฮ็ดแนวนั้น น้องลี่ได้ไปขึ้นเฮือ แล้วกะไปไหว้พระธาตุที่กลางน้ำเนาะทุกคนเนาะ ละมันกะมีเหตุที่แบบเฮ็ดให้มันมองได้สองมุมทุกคน เหตุที่น้องลี่เจอหั้นนะ มองได้สองมุม น้องลี่ก็เลยขอบ่เล่าแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบบ่ค่อยดีปานใดซี้นะทุกคน น้องลี่ก็บ่ฮู้ว่าแต่ละคนนั้นมาแล้วเจอแบบใดเลยเนาะ แต่ว่าน้องลี่ขอบ่เล่าแล้วกันทุกคน เพราะว่าแบบน้องลี่ก็คิดมาตั้งแต่อันตอนหลังจากที่ไปไหว้พระธาตุกลางน้ำมา น้องลี่ก็คิดมาจนมาฮอดห้องนี้ ก็สรุปขอบ่เล่าแล้วกันทุกคนเนาะ ถ้าผู้ใดมาแล้วเจอแบบใดก็สามารถมาแชร์กันได้เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเรือที่ไปพระธาตุกลางน้ำหั้นมีหลายเจ้าทุกคน น้องลี่อยากให้แต่ละคนหั้นเลือกดีๆ เนาะ แต่บ่ต้องฟ้าวทุกคน บ่ต้องฟ้าวตามที่อันเจ้าของเรือเพิ่นบอกดอกเนาะ อยากให้แต่ละคนหั้นค่อยๆ เลือก ค่อยๆ ตัดสินใจดีๆ จึงสิแบบไปได้อย่างสบายใจเนาะทุกคนเนาะ น้องลี่ไปหั้นแบบไปแบบฟ้าวโพดทุกคน ก็เลยเจออันแบบบ่ดีปานใดว่าซั่นซะเนาะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่สิขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อ แต่จั่งใดก็ดีใจแล้วที่ได้ไปฮอดไปถึง บุญฮอดแล้วทุกคนจึงได้ไปฮอดเนาะ ก็คือแบบใกล้กับลาวแฮง น้องลี่ก็แบบยังไปบ่ฮอดซี้นะเนาะ เทื่อนี้ก็ถือว่าไปฮอดแล้วก็ดีใจแล้วซี้นะเนาะ โอเค คลิปนี้ก็พี่ FC มาเบิ่งแล้วก็ขอให้ได้บุญหลายๆ เด้อเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน ถ้าผู้ใดที่ได้มาก็อย่าลืมมาไหว้เพิ่นเด้อเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย